แต่เห็นเธอโปรโมทนะคะ เรื่องของค่าบริการ เอ๊ะไม่ใช่
ค่าครูค่ะ
ค่าครูนะคะ เรื่องบริการที่เธอจะทำให้ได้ตั้งหลายอย่าง ค่าครูเธอแพงมากนะคะ เป็นพันเป็นหมื่น เรียกผัวกลับนี่เป็นหมื่นๆเลยนะคะเอมี่
ใช่ค่ะ
ทำไมเธอต้องเก็บเงินแพงในเมื่อเธอบอกว่าเธอจะช่วยคน แต่เธอเก็บสตังค์แพงๆอะค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อก่อนอาจจะช่วยเหลือคนโดยการที่ไม่คิดเงินเลย เพราะเวลาช่วยอ่ะมันอยู่ตามป่าตามเขา
ค่ะ
มันไม่ได้แบบเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะคะ เวลาใครที่มาบ้านเอมมี่ เราเปิดแอร์ค่ะ เวลาที่ไปไปฝังหุ่นเนี่ย เราไม่ได้ฝังในกรุงเทพค่ะ เราต้องเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนะคะ แล้วทุกอย่างมันต้องมีค่าครูอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอมมี่มองว่ายุคมันเปลี่ยนไป จะกินจะอยู่จะนอนจะอะไรก็แล้ว แต่ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดค่ะ
ขอโทษนะคะ เธอเอาค่าใช้จ่ายมาคิดรวมด้วยไม่รวมน้ำจิตน้ำใจ อย่างนี้เธอจะเรียกว่าช่วยเหลือผู้คนเหรอคะเอมี่คะ
ขอโทษนะคะ นี่คือถือว่าถูกมากค่ะ
สิ่งที่เอมมี่พูดนั้นเป็นสิ่งที่เอมมี่พูดเองทึกทักเอาเองนะคะ มันไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่เอมมี่ทำมันจะสำเร็จผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกคน จ่ายหมื่นสองผัวกลับหมดแน่เหรอคะทุกคนไหมคะ
คือก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาด่าเอมมี่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าผัวไม่กลับมาเนี่ยคืนเงินได้ไหมคะ ทุกเคสที่มาผูกเราอยากคืนเงินมากๆนะคะ แต่ทุกอย่างมันประสิทธิ ผัวเขากลับมาหมดทุกคนนะคะ
โอ้ อ๋อกลับมาหมดทุกคน
คือเอมมี่กำลังจะบอกให้นะคะว่าของเราไม่ได้ยุให้คนผูกหุ่น ทุกคนที่เข้ามาหาเอมมี่พี่คะหนูอยากผูกหุ่นเอาผัวหนูกลับมาค่ะเอมมี่จะเอาดวงผู้หญิงกับผู้ชายให้ปู่ฤาษีดูก่อน เราไม่ได้เหมือนที่อื่นนะคะ ที่อื่นจะบอกโอเคผูกเลย สองหมื่นห้าพัน แบบนี้ค่ะ แต่ของเราให้ดูดวงก่อนถ้าไม่ใช่อย่าผูกเลยค่ะเพราะถ้าผูกแล้วเนี่ยก็เสียดายเงินเปล่าๆแต่หนูอยากลองได้ไหมคะขอหนูลองสักครั้งหนึ่งหนูมีหลักฐานทุกอย่างในการคุยกับกับทุกคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือค่ะ
อุ้ยตายเธอมีขลังขนาดนี้เยี่ยอย่าบอกเดียนนะคะที่
ไม่ใช่หนูขังค่ะแต่เป็นปู่ฤาษีที่เขาเป็นคนทำพิธีค่ะ
อย่างนั้นตอนที่ฮาร์วาร์ดหวังเขาหลงหนูอย่าบอกกันเดียนนะคะว่าปู่ทำให้นะคะไม่ไปไหนเลยอะค่ะ
ก็ไม่แน่นะคะเสน่ห์ค่ะ
แล้ววิธีการของหนูที่จะทำนะคะบริการของหนูแปลกมากเลยนะคะหนูมีการลงของในที่ลับด้วยโอ้ยมันดูบัดสีบัดเถลิงนะคะ
ไม่ค่ะอันนี้คือเป็นลงเสน่ห์ชุดใหญ่ค่ะเขาเรียกว่าน้ำมะปากกาไหมเขาเรียกว่าน้ำมะปากกาค่ะ
ทำยังไงคะ
เป็นแผ่นทองค่ะแผ่นทองปิดที่หน้าปิดตรงตรงนี้ตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ค่ะ
โอ้ยจะบ้าแล้วเหรอคะเอาทองมาปิดตรงนั้น ปิดเพื่ออะไรกันคะ
คือมันจะมีพิธีแล้วก็มีบทสวดของของการทำพิธีค่ะผู้ชายก็มีมาปิดค่ะ
ผู้ชายก็เอาทองไปปิดตรงนั้น
ค่ะ
เพื่ออะไรคะเอมี่เดียนอยากทราบค่ะบอกเถอะค่ะ
ถ้าทุกคนเชื่อและศรัทธามันก็คือเสน่ห์ค่ะ
เสน่ห์ตรงนั้นอ๋อเดี๋ยวนี้การสร้างเสน่ห์นะคะไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ความสามารถค่ะใช้ไอ้นั่นเหรอคะ
ไม่ใช่เสน่ห์คือหมายถึงว่ารวมทั้งตัวเสน่ห์นี่หมายความว่าไปไหนมาไหนมีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูสงสารไม่ใช่มีแต่คนเกลียดเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะค่ะ
ประธานโทษจะเกลียดก็เกลียดไปเถอะค่ะแต่เดียนสงสัยนะคะถ้าให้คนรักเดียนนะคะเดียนต้องแก้ผ้าให้เอาทองมาจิ้มตรงนั้นของเดียนเดียนคงไม่เอาหรอกค่ะเกลียดเดียนได้ทั้งประเทศเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือการเสริมเสน่ห์คือหมายความว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาเราพูดจาพูดคุยกับผู้ใหญ่เวลาไปคุยงานผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาเรา นี่คือเสน่ห์ค่ะ
แต่มันดูอุบาทไหมคะอยู่ๆเอาทองมาใส่ตรงนั้นขอโทษอย่าบอกนะคะว่าเธอจะต้องเอามือไปคลึงไปขยี้จนกระทั่งทองหายไปทั้งแผ่น
เอมมี่ไม่ได้ทำด้วยตัวเองค่ะ
อะใครทำคะ
ให้อาจารย์เป็นคนทำค่ะ
อาจารย์ผู้ชายทำ
ค่ะ
ทำกับกับผู้หญิงโอ้
ไม่เขาเลือกค่ะถ้าอย่างเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนคอยจับมีผู้หญิงจะทำพิธีให้ด้วยแต่ทางอย่างของผู้ชายเนี่ยเขาก็จะให้ผู้ชายไปคุยกันเองค่ะ
ขอโทษนะคะถ้าคนที่ต้องการเสน่ห์ตรงนั้นก็คือตรงต้องต้องเป็นคนที่ต้องใช้ตรงนั้นทำหากินใช่ไหมคะ
บางคนก็ไม่ต้องทำที่ลับค่ะบางคนก็แค่ลงหน้าหน้าทองค่ะ
แล้วคนที่ไปทำที่ลับหมายถึงอะไรคะ
บางคนเขาก็อยากจะคงไว้มัดใจผัวไว้มัดใจเมียอย่างเงี้ยค่ะบางทีเมียมีชู้ก็อยากจะเรียกเมียกลับมาบางทีผัวมีชู้ก็อยากจะเรียกผัวกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะคะเอมมี่เดียนถามหน่อยค่ะถ้าหนูมีความเชื่อขนาดนี้บอกความจริงได้ไหมคะการเอาทองไปลงนะคะมันจะทำเสน่ห์ตรงนั้นเพิ่มได้อย่างไรคะ
คือทุกอย่างแล้วเนี่ยเสน่ห์มันขึ้นอยู่กับคาถาขึ้นอยู่กับขึ้นขึ้นอยู่กับอักขระที่พวกเราลงค่ะ
ขอโทษนะคะผัวจะรักเมียหรือเมียจะรักผัวมันไม่ใช่อยู่ที่จิตใจและคุณงามความดีและความจริงใจหรอกคะมันกลับอยู่ที่ไอ้ตรงที่เอาทองแผ่นเดียวไปขยี้ตรงนั้นแล้วก็โงหัวไม่ขึ้นมันจะเป็นไปได้ยังไงคะเอมี่คะ
อาจารย์ไม่เข้าใจคำว่าเสน่ห์อะค่ะ
เขาขาดที่พึ่งเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่พอเข้ามาหาเอมี่ก็เสียเงินอีกเป็นหมื่นๆเรียกว่ามันเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยหรือซวยซ้ำซวยซ้อนไหมคะ
ไม่นะคะบางคนก็คิดว่าจากเขาที่เสียไปแล้วเนี่ยกับสิ่งที่เขาได้กลับมามันคุ้มค่าก็ไม่มีใครพูดว่าเสียดายเงินค่ะ
ค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าสัมมาอาชีพคิดดีทำดีมันน่าจะเพียงพอไหมคะยังจะต้องมาเติมเสน่ห์อีกเหรอคะเอมี่
แล้วทุกวันนี้อาจารย์คิดว่าบางทีคนเรามันทำดีมาตลอดชีวิตอะยังไม่มีอะไรดีๆตอบแทนเลยเหมือนอย่างเอมมี่พยายามทำดีมาทุกอย่างยังต้องมาโดนอาจารย์นั่งด่าด่าด่าแบบนี้แล้วก็ด่าออกทีวีอย่างเงี้ย